ข้างบนเป็นยาง ทั้งกรีดยาง มาเลาะเบิ่ง กรีดเมื่อคืนนี่ฝนมา มาหยอดน้ำส้ม ยังย่อยอยู่ ข้างบนเป็นยาง หกไร่ ข้างล่างเป็นนาข้าว หกไร่ แบ่งครึ่งกัน เอาทั้งข้าวเอาทั้งยางนาทงล่าง พู้นล่ะแม่นเบิดละยาง เถียงนา พอได้หลบ ขึ้นไปบนพู้นละ นะ พอได้นอน หลบฝน หลังเถียงนี่เป็นหนองปลา พอได้อยากได้กินอยู่ ใบมันมาให้ เติบหนึ่งอยู่ดอกติ